นะครับนี่ก็มาทำกับข้าวต่อนะครับ ทำกับข้าวปลากระป๋องทูน่านะครับนี่ที่น้องตองชอบกินนะครับ อร่อยอร่อย น้องตองบอกว่าอร่อยมาก เดี๋ยวจะผัดปลากระป๋องแซ่บๆ น้องตองบอกว่าเนื้อปลานี่แซ่บแซ่บ กระป๋องทูน่า เมื่อเวลาเราเทใส่นะกลัวไฟจะขึ้นนะถ้ากระทะร้อนมาก โอ้โห กระทะร้อนมากมันจะ กระเด็น พอผัดก็ไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะนะครับก็เราแค่ใส่หางผัก หัวหอมนี่ก็ พอนะครับเพราะว่า เนื้อปลามันอร่อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความ จืดความจางของมัน มันพอดีนะครับ เดี๋ยวเราชิมดูก่อน อืม อร่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้ก่อนนะครับเราตั้งไว้ก่อน นี่นะครับแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ผัดปลากระป๋องทูน่านะครับที่น้องตองชอบนะครับ ลุงหว่างก็ชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่าอร่อยมากๆนะครับนี่ก็เครื่องปรุงอะไรลุงหว่างก็ใส่ไปเรียบร้อยนะครับ นะครับเดี๋ยวให้น้องตองมากินข้าวกันนะครับ
ค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ น้องตองก็จะมากินข้าวเช้าแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านมากินข้าวกับน้องตองนะคะ ขอบคุณค่ะ
กินข้าวกับอะไร น้องตองรู้จักไหม
ไม่
<laughs> ปลากระป๋องทูน่าที่น้องตองชอบกิน น้องตองบอกว่าอร่อยนะครับลุงว่ากินก็อร่อย แซ่บแซ่บ
หมาใครอ่ะ
ไหน หมาเขา
หมาเขาหมาใคร
ต้องอยากจะเลี้ยงหรอกเพราะว่าเราเลี้ยงมันไม่โตมัน
ไม่หนูไม่ได้อยากเอาเลี้ยงหนูแค่ถามว่าหมาใคร
หมาข้างบ้านนี่เหรอ นู่น อยู่อยู่หลังบ้าน
อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะ
อืม
มันร้อน เราได้เห็น เราได้เห็น
เห็นไหม
เห็นเสือแมว
ฮะ
เห็นเสือแมว
ฮะ
เห็นเสือแมว
เสือแมวคืออะไร
เสือแมวก็คือสัตว์ชนิดหนึ่ง เหมือนกับเสือลายลายลายเหลืองเหลือง
แต่ว่าเป็นแมว
เรียกว่าเป็นสัตว์ป่า
พ่อเห็นเหรอ ฮะอยู่บ้านเราเหรอ
เอาไปเอามา เอาไปเอามา
แล้วมันหายากไหม
ได้ เออไม่รู้กี่ปีได้ครั้งนี้
เสือแมว
อืม
เสือแมวเหรอ
อืม
ลุงแจ็คจับได้เหรอ
เอ๊ะ
อืม
ทีมเธอมันน้อยอะ มันหากินแหละ คุยเฮาหลายๆเลย คุยนะแปลว่าหัวใจอย่าบ่คุย
อุ้ยหัวจัก
แล้วจะเอาให้มันกินเอา กินเลย
ไอ้นี่มันตก
หันมาไปทางนี้ นี่ก็ควันน้ำหมอกเต็มเลย แล้วเมื่อคืนนี้หนาว เมื่อคืนนี้อากาศหนาว
หนาวเหรอ
เย็น หนาวพ่อใส่สามตัวคนละ
นุ่งห่มสามชั้น
ห่มผ้าสามชั้นมันบอก
แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวด้วย ตื่นเช้ามาก็ถอด
กินน้ำร้อน
พ่อ
ไปเลย
เอาน้ำน้ำให้หน่อย
กินน้ำร้อนเนาะ
ไม่ ไม่ เนาะ ก็น้องตองก็อิ่มแล้วนะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่ชมคลิปชมโฆษณาน้องตองจนจบคลิปนะคะ
แบบเดียวหนึ่งไหน
อืม
ย่างไม่หอดไหน
เอารู้ ขอบคุณนะคะ
เออรถมัน
เดี๋ยวน้องตองขอกินน้ำก่อนนะคะ
รถมันมีหอดไหน นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็ออกไปส่งน้องตอง นะครับ ขึ้นรถนะครับ
น้องตองก็อิ่มแล้วนะคะ
อ่า นั้นเราก็ไปรอรถกันเลย
อืม
ฮะ
ได้คือ ทำอะไรฮะ
เอากล้วย น้ำหวานนะเด้อ น้ำหวานแล้วจำได้